กุ้งสุกจ้ะ อืม
เอาช้อนช้อนหนูก็กินไม่ได้สิ
น้ำปลาร้าราด อืม
อือหือ กินได้ ไม่เอา มันเปียกก็เรีย
ได้เลย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ามาพอกันคือเก่ากับช่อง Phurita Chanel จ้ามื้อนี้พามากิน ตำกุ้งเคินว่าตำ ทูโทนจ้านี่มีสองอย่าง มีกุ้ง กุ้งสุกมึงพี่น้องตัวใหญ่ใหญ่อ้าวเป็นหยังไงอยู่ข้างหลังเนี่ย แล้วก็กุ้งแล้วก็กุ้งดิบจ้า มาจ้าพี่น้องจ้ามาแซ่บๆนัวๆนำกันจ้า มาเด้อตำบักกุ้งพี่น้อง
แม่
หืม
หนูจะหาอย่างเสร็จ ฮะ หนูจะ
เฮ้อ
เอาเสื้อไม่มาเสร็จ
เออเออเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
หลอกดิฉัน หอมจัง
กุ้งสดตัวยังไง อืม
กินได้ กินได้
มาแม่
ยุงกัดยุงกัดเป็นหนึ่งดอก
อืม
ไป
นึกงานภาคกันกินขนมเส้นอยู่ข้างหลัง คือจะมาหุ้งมั้
ก็ถูกครับ
หืม
ฮะ
คือจะมาหุ้งมั้
มา กินไม่เป็น
อยู่บ่มะนาว อาจจะมาหุ้งบ่ เอาบ่
อยากกินกุ้งอ่ะ
อืมเผ็ดเยอะลูก มะนาวกุ้งสุกคือกุ้งดิบ
กุ้งสด
กุ้งสดแต่ แต่ เขาเคยกินเป็น อืม
นี่
เผ็ดเดียว
แฮะ
อืม
กินน้ำ
มันเผ็ดนะ
ไม่เป็นไง เดี๋ยวมาเลียฉันหน่อย
หนูเพิ่งกินมาหลายเราลงที่เฮียนบางนึงอ่ะ
แฮะแต่หนูหิวข้าวอ่ะ
อืม คือพักกับพ่อมาจานหนึ่ง
ไม่ใช่นั่นนะ เดี๋ยวแก
อืมกุ้งตัวใหญ่ๆ
โชว์ทำไม
หวาน เด้งครับ
เผ็ดไหม
อืม
เผ็ดก็กิน จะรอทำไม ขอด้วย จมูกไหลปะ
แบบ
ตัวใหญ่ๆแม่งทำไมไม่ให้หมากิน
เผ็ด
กินได้
โอ้เผ็ดเผ็ด
มันก็ไปเลียน้ำเนาะ เอามากินเนาะกุ้ง
อืม
สุก
เผ็ด
เร็วๆน้ำลายไหลแล้ว อย่าหัวเราะน้อย
กินไหม เรียบเรียบ
บะเทียบ บะเกียน กุ้งมันดิบเจ๊ฮะ
แม่น
คอยบะเกียนเหมือนผีปอบ
เอาไปล่างเอาไป
เอามา
หัวกุ้งจับพี่น้อง
เอามือ ทำนี้ เออเออตัวอะไรอ่ะ
อืม มันดีครับ
กุ้งเนี่ย
เอาไปล่างเอาไปลูกไป
หนูขี้คานเดิน หนู
มันเผ็ดเดี๋ยว
หนูขี้คานนะเอาไปลองอันนี้
แม่ถ่ายคลิปอยู่
หนูว่าจะให้พี่นาวเอาไปให้ย่า
อืม
กินข้างนอกไปแล้ว เอามาเลย
แกเดินมาบนดีดี
ทูทน <laughs> ตำกุ้งทูทน กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆ อืม แซ่บบ่
กุ้งเต้น เอาโหแค่นี้เหรอ คิดว่าตัวอะไรมันเหมือนตัวเลยอ่ะ กุ้งหรือชีสเหรอเนี่ยอะ ทำไมทำเหมือนชีส
เสียงหมาคือเสียงคน
เสียงหนูเองเหมือนหมา
เหมือนหมาจามเลย อืม
เฮ็ดดูสิ
มื้ออื่นอยู่โรงเรียนแม่นบ่มะนาว
อืม
เผ็ด
อย่าเสียง
แต่มันสิรุดมือบ่ได้กินเลย
ว่าตัวเอง ลูกมือไปกินแน่นอน เออถุงเท้าผู้ใดเนี่ยเหม็นเห็นว่า
เรื่องหัว
กินอะไรอ่ะ มันยำได้อยู่ติพี่น้อง
ได้
เผ็ดเห็นนะ
กินแต่บอทั้งโต
อืมเผ็ด <coughs> เผ็ดมาก
มันยังเผ็ดอยู่ติ จะล่างเลยได้นี่
อืม สิบ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องในด้วยจ้าพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า